ตอนที่ 88 อาชีพเพาะปลูกและปักผ้าคลุมผมที่พ่อมิ่ง
เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศรารัตการัน มาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ชุมชนที่เราได้เข้าไปศึกษาวิจัย ชุมชนบ้านพ่อมิ่ง อำเภอปะนะเระ จังหวัดปัตตานีค่ะคุณผู้ฟังคะ คุณมาริสาสมาแหหรือกะเราะ เป็นนักวิจัยท้องถิ่นจากชุมชนบ้านพ่อมิ่งค่ะ จะมาเล่าให้เราฟังถึงอาชีพที่ชาวชุมชนพ่อมิ่งส่วนใหญ่ทำกันค่ะ นั่นก็คืออาชีพเพาะปลูก หรืออาชีพทางด้านเกษตรกรรม ที่เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนบ้านพ่อมิ่งได้เป็นอย่างดีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้กะเราะจะพาคุณผู้ฟังไปฟังเสียงเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพต่อนะคะซึ่งเมื่อตอนที่แล้วเราได้เสนออาชีพหลักของชาวบ้านพ่อมิ่งคือการทำนาการทำสวนมะพร้าวสำหรับวันนี้กะเราะจะพูดถึงอาชีพหลักอีกอาชีพหนึ่งนั่นก็คือการเพาะปลูกหรือเกษตรกรรมขณะนี้บ้านพ่อมิ่งเรามีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพาะปลูกซึ่งมีเยาวชนรุ่นใหม่อันมาทำการเกษตรมากยิ่งขึ้นซึ่งจะมีการเพาะปลูกผักต่างๆในพื้นที่ที่ว่างหรือหลังจากการทำนาเสร็จแล้วเช่นปลูกแตงกวาแตงโม บวบถั่วฝักยาวพริกมะเขือผักบุ้งและอีกหลายๆอย่างสำหรับปีนี้ถือได้ว่าเป็นปีทองของพ่อมิ่งก็ได้เพราะว่าผลผลิตที่ออกมานั้นได้ผลดีราคาสูงเช่นแตงโมราคาสูงมากขนาดขายส่งก็จะตกประมาณกิโลกรัมละ10 บาทพืชผักอื่นๆก็เหมือนกันและจะมีการปลูกต่อเนื่องกันตลอดทั้งปี เนื่องจากการเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักต่างๆ การเพาะปลูกนี้โดยส่วนมากแล้วจะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายจะช่วยกัน เขาจะอยู่ที่ป่าทุ่งหรือว่าที่สวนของเขา คือเขาจะอยู่ตลอดทั้งวันเลย การนำอาหารไปปรุงที่เขาทำงาน คือเขาจะช่วยกันรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ซึ่งต่างกับการทำนาการทำนานี้ก็คือจะเป็นช่วงของผู้ชายทำ ต่อไปก็ผู้หญิงทำค่ะ ซึ่งถ้าใครมีงานเลี้ยงต่างๆ ไม่ต้องออกไปซื้อผักจากข้างนอกมา เราสามารถหาซื้อได้จากพ่อมิ่งเรานี่แหละ เพราะในหมู่หนึ่งบ้านเคียนจะมีฟาร์มอยู่ จะมีพืชผักที่สดและปลอดสารพิษ นอกจากมีฟาร์มแล้วยังมีของชาวบ้านปลูกเอง โดยเฉพาะหมู่ที่3 มีการปลูกพืชผักมากที่สุด ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มเตรียมพร้อมที่จะปลูกแตงโมหรือแตงกวารอบที่2อีก และเมื่อมีผลผลิตออกมาชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรรมไม่ต้องกังวลว่าจะเอาไปขายที่ไหนให้ใคร เพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าซึ่งเป็นคนกลางรับซื้ออยู่ในหมู่บ้านนั่นเลยพอถึงตอนเย็นๆหรือหัวค่ำสามารถเอาพืชผักไปขายกับพ่อค้าแม่ค้าได้เลย หรือบางคนคนที่เขามีพร้อมเขามีรถเขาก็สามารถเอาไปขายเองที่ตลาด อย่างเช่นที่ตลาดสายบุรีหรือว่าตลาดปานาเระได้เลย โดยไม่ต้องผ่านคนกลาง และชาวบ้านพ่อมิ่งได้โอกาสนี้เป็นของฝากสำหรับญาติที่มาเยี่ยมเยียนบ้านเรา ถ้าเราเทียบกับสมัยก่อนนั้นของฝากของพ่อมิ่งคือข้าวสารและก็มะพร้าว แต่ตอนนี้จะเพิ่มขึ้นก็คือมีพืชผักต่างๆ เราสามารถที่จะไปหาซื้อได้เป็นของฝากสำหรับเพื่อนของเราญาติของเราค่ะ ค่ะ คุณผู้ฟังคะ นอกจากอาชีพเกษตรกรรมแล้วก็เรายังมีอีกหนึ่งอาชีพที่ชาวบ้านพ่อมิ่งประสบความสำเร็จ นั่นก็คืออาชีพการปักผ้าคลุม ปักเสื้อผ้า ปักชุดละหมาด เป็นอาชีพเสริมของชาวบ้าน แต่อาชีพนี้คนที่มีความสามารถ คนที่มีฝีมือหรือที่เราเรียกกันว่ามีพรสวรรค์เท่านั้นที่จะทำได้ดี เพราะว่าคนที่ปักสวยเนี่ยเขาจะมีค่าจ้างหรือว่าค่าแรงแพงมากๆ เริ่มจาก 100 บาทถึง 400 บาทต่อผืนสำหรับผู้จ้างหรือที่เราเรียกว่าเฒ่าแก่นั้นเอาผ้ามาจากไหน อย่างไร เดี๋ยวกะเราจะขอเชิญท่านผู้ฟังไปฟังเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามีความสามารถในการปักผ้ามาเล่าถึงชีวิตความเป็นอยู่และการทำงานของเขาเชิญค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ กะเราะห์ Mari daripado Suara Wanita dari Selatan. Jadi hari ni kito mari di Kampung Pombeng. Duduk di Pombeng, mari tanyo berkenae denga pekerjae hok ore betino dale Kampung Pombeng. Kato selain daripado dio wak bene doh, kijo apo lagi hok yo buat hasil tamboh. Pah tu hari ni Kak Roh nok tanyo Mariam. Ha, dio adalah satu ore duk buat kain. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Ha, pah tu Kak Roh nok tanyo kato, ye duk wak kain ni, ambik kain ni daripado toke mano, pah tu dio duk wak ri berapo?
Ore kakok duk wak ri, ya tu lah ni tak ado doh, duk wak ore paka. Sekadar lah. Ado ore paka nok gi make pulok ke, paka kijo ke, bek tu lah lo ni, tak ado kain banyok lo ni. Tidok duk wak toke buleh 2,000 seminggu. Pah lo ni tak ado doh, ado ore paka itulah. Sekadar tu lah lo ni.
Ha, jadi kalu kito tengok ni, hok ye duk wak ni kain ni, berapo yo upoh sela-sela toke?
Ado 400, 300. Kalu bungo baik cair ini, 500 upoh.
Pah tu, hasil le hok ye buleh tu, sakni ye kato kalu hok toke duk buat tu buleh banyok. Pah tu kalu kiro tu, duduk sanggup anok tu ye baso tu buleh duk dok denga buat kain ni?
Buleh. Buleh lah, sekadar duk ngaji halus lagi lah ni. Duk kalu ประถม baru, kalu besar tak tahu lagi lah. Anok tigo ore.
Ha, pah tu, apabilo kito duk wak kain ni dulu gitu deh. Apabilo ye duk wak kain ni, lek sie pun buleh wak, lek male pun ikut kito cekak. Ha, pah tu apabilo berlaku perkaro ni hok duduk ore duk takut, duk bedil, duk apo ni, ye baso balah mano buleh wak supo denga dulu dok?
Tak leh, takut. Lo ni wak sapa pukul 10 itu tidok, pukul 11, 12 lah. Pah dio berlaku tu tak wak, takut berhenti lu. Pah lo ni, baso hinggo lah tak ado lamo ni berlaku po ni. Jahai lah male-male pun.
Hasil hok kito buleh tu
tak leh, jadi kure. Jadi kure lah hasil le bo kito takut ni nok jahai ni. Dek berlaku-berlaku ni takut lah. Kalu jahai tak apo lah, kapung takut nok wak.
Kalau kita banding, เปรียบเทียบ tekoh belum pada berlaku dulu, kita boleh wak penuh lah deh.
Ya, ya.
Masa tu dengan lo ni tu.
Bezo lah. Ha. Kure lah hasil le tu ha. Kure banyok lah, dio tak wak male-male atek mugo takut ni.
Kure berapo kok buleh? 200 sapa dak?
Ha, kure lah 100, 200 sehari ha. Doh dini hari pun tak wak ni, tidok pukul 3 bangun doh ko hari tu jahai. Lo ni bangun subuh. Pukul 5, 5.30 itu takut. Dok ore senyap habih ni. Tidok male-male pun ore wak sate dok ya-ya, kito hinggo sakit takut. Panik ore tak ado tubik sate tu, takut kito pun. Jahai tak leh. Baso kesik itu senyap ore kok batah.
Hok 300, 400 hok buleh tu.
Kure.
Dok, hok kito buleh pado toke tu, kalu kito กำไร hok kito
labo, labo
tu berapo?
Lok bene lagi.
Ha, kalu wak tubik hargo bene, hargo gapo tu?
Lok bene lagi.
Tu berapo buleh satu lah?
Kalu banyak cayo gini, banyok, duo tigo toko buleh 300 lebih itulah, 305, 302 kok tu lah. Sela-sela tu. Yo bene parok, banyak toko.
Duit hok buleh kie tu, wak cabuk bene, cabuk apo doh kiro tu buleh berapo sela-sela?
Dale 305 itulah, sela-sela.
Hok dulu-dulu ye biaso duk wak ai, kalu duk hipung tu dale berapo?
7-8 ribu itu yo lah. Golek ke dok kok tu, sebule. Hasil le kok tu mo.
Lepah tu nak tanyo sikit lagi tu, beraso di ye tu berlaku, bare duk berlaku lah ni, aci buleh di ye tu, ye beraso nok wi beradu ke balah mano perkaro ni?
Nok wi beradu takut. Kalu beradu sedak kijo sikit raso.
Pikir hok ye tu kalu nok bui buka masalah ni wi buleh tu deh hok duk berlaku tu, ye pikir kato keno wak gano. Lek kerajae tu keno wak gano dan rakyat sendiri pun keno wak gano. Dale pikir kito lah.
Keno pakak-pakak dok wi sene itu. Ya. Tak soh wi dok baloh po tu lah. Nok wi pakak kijo wi sene bek ni.
คุณผู้ฟังคะ จากการที่เราได้ฟังเสียงของคุณมาริเย ซึ่งเขาได้พูดถึงประสบการณ์ในการทำงาน การปักผ้าของเขา พอสรุปได้ว่าเขานั้นรับปักผ้าคลุมของเถ้าแก่ ค่าจ้างนั้นจะได้ประมาณสัปดาห์ละ 2,000 บาท ซึ่งถ้าเราคิดจะได้ประมาณ 8,000 ต่อเดือน นั่นคือเมื่อ 4 ปีที่แล้ว แต่ปัจจุบันนี้เมื่อเกิดความไม่สงบ มีเหตุการณ์เกิดขึ้น เขาบอกว่ารายได้ของเขานั้นลดลง จากเดิมเคยได้ 2,000 ต่อเดือน ต่อสัปดาห์ ตอนนี้ลดลงมาก เพราะว่าเถ้าแก่นั้นไม่กล้าเข้ามา ไม่เอาผ้ามาจ้าง ที่เขาทำอยู่ตอนนี้ก็คือของชาวบ้าน ซึ่งเขามาจ้างเป็นรายๆ คือปักเป็นผืนสองผืน ซึ่งถ้าคิดรายได้แล้ว เขาบอกว่าลดลงมากๆ เลย ในเมื่อเศรษฐกิจของเขาไม่ดี รายได้ของเขาไม่ดี สิ่งหนึ่งที่เขากลัวคือการเลี้ยงลูก การส่งเสียลูกให้เรียนหนังสือ ตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่มีผลกระทบเท่าไหร่ เพราะว่าลูกๆ ของเขายังเล็กๆ อยู่ พอไปได้ แต่อีก 4-5 ปีข้างหน้า เมื่อลูกๆ ของเขาโตขึ้น เขากลัวมากเลย กลัวว่าจะไม่มีเงินส่งเสียลูกเรียน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ เขาอยากจะให้เหตุการณ์เหล่านี้ยุติลงโดยเร็ว และทุกคนก็จะมีความสุข และก็งานทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ
คุณผู้ฟังคะ นั่นก็เป็นเสียงของคุณมาริสา สมาแห หรือกะเราะ นักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านพ่อมิ่งค่ะ ที่พูดคุยให้เราทราบถึงอาชีพปักผ้าคลุมผมที่สร้างรายได้เป็นอย่างดีให้แก่ผู้ทำอาชีพนี้ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้น รายได้ที่เคยได้มากนั้นก็ลดลงค่ะ เพราะเถ้าแก่ที่มาจากนอกหมู่บ้านไม่กล้าเข้ามาในชุมชน ส่วนอีกอาชีพหนึ่งที่กะเราะได้เล่าให้เราฟังไปเมื่อตอนแรกนั้นนะคะ ก็คืออาชีพเพาะปลูก หรือการทำการเกษตรกรรมที่บ้านพ่อมิ่งค่ะ ที่ยังคงสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะผลไม้อย่างแตงโมที่ปีนี้ออกผลมากเชียวค่ะ คุณผู้ฟังคะ สำหรับในตอนต่อไป เรายังคงอยู่กับเรื่องราวที่น่าสนใจของชุมชนบ้านพ่อมิ่งค่ะ ชุมชนที่โครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการ เสียงจากผู้หญิงในครอบครัวและชุมชนท้องถิ่น ได้เข้าไปศึกษาวิจัย สำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ดิฉัน อัสรา รัตการัน และคุณมาริสา สมาแห นักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านพ่อมิ่งต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 073 336 490 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้